ปิดท้ายนะครับบันเทิงเกาหลีด้วยนะครับเรนนี่แหละฮะเป็นเทพเจ้าอีกหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ฝั่งเกาหลีนะฮะซึ่งครั้งนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยรอดูผลงานใหม่เขาจะขยับอะไรหลายคนก็สนใจหมดนะครับตอนนี้ผลงานใหม่ออกมาแล้วแล้วก็ร่วมกันทำนะครับคู่กับคนที่ปลุกปั้นเขาด้วยคือ JYP นะครับ เต้นเก่งกันทั้งคู่เลยนะฮะคู่นี้หลังจากที่เรนครับหรือว่าชองจีฮุนครับดาราศิลปินพ่อลูกสองคนดังของเกาหลีใต้นะครับก็มีการประกาศโปรเจกต์เตรียมเดบิวต์ในฐานะศิลปินดูโอล่าสุดครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าคู่หูดูโอของเรนเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นท่าน J.Y. Park นะครับหรือว่าพัคจินยองนั่นเองครับผู้ก่อตั้งค่าย JYP Entertainment อดีตสังกัดและเป็นผู้ปลุกปั้นเรนนั่นเองงานนี้ครับทำเอาสาวกแฟนผลงานต่างๆตื่นเต้นดีใจครับเพราะนี่ถือเป็นโปรเจกต์คู่ดูโอที่จัดว่าเด็ดนะฮะทั้งลีลาร้องแล้วก็ลีลาแดนซ์กันเลยคงต้องรอติดตามนะครับว่าเออจะได้ชมกันเมื่อไหร่ได้ฟังกันเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนทุ่มเทเตรียมงานกันอย่างเต็มที่เลยครับ